มดดำคชาภา เผยเรื่องชวนตกใจ หลังตำรวจบอกเมฆรามาไม่ใช่คนไทย หยาดทิพย์ราชปาลอาจไม่รู้เรื่องราวของเขา และโดนหลอกมาตลอด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชวนให้ติดตามและน่าสงสัย หลังชาวเน็ตจับตา กรณีดังที่ดารานักแสดงศิลปินของไทย มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันเชื่อมโยงกับคดี Forex 3D ตั้งแต่ในปี 2565 ที่ผ่านมา และมีหลายคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอีกด้วย และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ตำรวจไซเบอร์ได้เข้ารวบตัวเมฆรามา สามีดาราสาวหยาดทิพย์ราชปาล ซึ่งสามารถยึดทรัพย์รวมกว่า 1,000 ล้านบาท หลังมีชื่อเข้าไปพัวพันกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ และการฟอกเงินธุรกิจสีเทา ในขณะที่ล่าสุดข่าวดังเปรี้ยงป้างสนั่นโซเชียล เมฆรามาได้ถูกเพจดังเพจหนึ่งโพสต์แฉถึงที่มาความร่ำรวยว่า มาจากการทำธุรกิจสีเทา เป็นเจ้าของพนันออนไลน์ เป็นหนึ่งใน 25 อรหันต์ที่ถือเป็นคนหนุ่มที่ร่ำรวยจากพนันออนไลน์ และยังได้ตรวจพบทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินในภูเก็ตกว่า 72 ฉบับ เอกสารการเล่นหุ้น ตู้เซฟยักษ์ในห้องทำงาน พระเครื่อง บ้านคอนโด รถหรู และอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท ล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา ก็ได้เผยว่า ทุกครั้งได้สัมภาษณ์ ทุกคนจะรู้จักชื่อเมฆรามาในฐานะนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเรื่องเด่นเย็นนี้ได้เผยว่า เจ้าตัวเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทย จนได้รับสัญชาติไทยไม่ใช่คนไทย และได้รู้จักกับนักกฎหมายระดับสูงในเมืองไทยอีกหลายคน และได้รับสัญชาติไทยเหมือนกลุ่มนายทุนจีนสีเทาอีกหลายคน โดยทางมดดำยังบอกอีกว่า หยาดทิพย์อาจไม่รู้เรื่องที่เมฆเป็นคนต่างด้าว เพราะตำรวจบอกมาอย่างนั้น หลายคนฮือฮามีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางกับประเด็นที่มดดำคชาภาเผยในรายการแฉ เทปประจำวันที่ 30 มีนาคม ล่าสุด 4 เมษายน พบว่าเพจดัง รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D โพสต์บอกว่า คือเรื่องเมฆผู้ประกาศข่าวช่อง 3 เนี่ยเขาอ่านผิด ไปพูดว่าเมฆอจินเทา เมฆเกิดโรงพยาบาลรามา เรียนอยู่บดินทร์ 2 แฟนคลับทักว่าบดินทร์ 1 จบม.รังสิตพูดไทยชัดแจ๋ว แฟนเก่าชื่อนลิชาเจอกันสมัยเรียนม.รังสิต เมฆคนไทย 100% ครับ เมฆมีป๊าคอยคุมกะลาหัวอยู่ ไอ้ข่าวที่ออกไปมันก็มั่วๆแหละ คุณมดดำมันก็อ่านตามข่าวที่ผู้ประกาศข่าวเข้าใจผิดในตอนแรก ตำรวจแถลงผลการปฏิบัติการเหนือเมฆแจ้งเรื่องสัญชาติ ทั้งนี้ย้อนไปเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เมืองทองธานี ได้รายงานเรื่องสัญชาติเผยว่าสัญชาติของนายรามาเบื้องต้นยืนยันว่าเป็นคนไทย เนื่องจากตอนที่เข้าค้นบ้านมารดาของผู้ต้องหา ซึ่งเป็นคนไทย ยืนยันว่านายรามาเกิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี จึงตั้งชื่อว่านายรามา แต่ยอมรับว่าบิดาเป็นคนจีน